สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้ศุกร์ที่ 30 ตุลาคม ฟุตบอลมีให้ลุ้นให้ได้เชียร์กันเหมือนเดิมนะครับลีกหลักๆทยอยกลับมาแข่งแล้ว โดยบุนเดสลีกาของเยอรมันมี 1 คู่แข่งตี 2:30นะครับ เป็นชาลเก้ 04 อันดับ 17 รองบวย เจอกับสตุตการ์ดที่เลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็ผลงานดีอยู่อันดับ 5 ชาลเก้ผลงานไม่เดียวเลยนะครับ ทีมของบวม เวลานี้เสียไป 19 ประตูจาก 5 นัด แล้วก็ทำได้แค่ 2 ลูกนะครับ ต้องลุ้นหนีตกชั้นตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลย ขณะที่สตุตการ์ดของมาตาเรโซเป็นเทรนเนอร์อเมริกัน ก็ถือว่าเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็ผลงานดีเลยนะครับ เจอกันเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนคือฤดูกาลสุดท้ายที่อยู่ในลีกเดียวกันนั้น ผลงานของชาลเก้ถือว่าทำได้ดีกว่านะครับชาลเก้ เอาชนะ 3-1 ในการมาเยือนแล้วก็เสมอในการเล่นเป็นเจ้าถิ่น 0-0 นะครับแต่ว่าวันนี้ ทุกอย่างเปลี่ยนไปชาลเก้ เสียผู้เล่นคุณภาพไปมากมาย นะครับก็ต้องสร้างนักเตะขึ้นมาใหม่สำหรับบวม ก็มองไปที่สตุตการ์ดวันนี้น่าจะเป็น ฝ่ายที่เปิดเกม รุก เล่นเกมบุกเข้าหานะครับเพราะว่ามีแนวรุก คองโกอย่างวมังกิตูก้านะครับแล้วก็ กองหน้าออสเตรียอย่าง คาลาซิชนะครับ ถือว่าเป็น2ประสานที่คุณภาพทีเดียว แล้วก็ยังมีกอนซาเลสนักเตะอาร์เจนตินกองหน้าดาวรุ่งอีกคนหนึ่ง มองไปที่ทีมเยือนครับโอกาส คว้า3คะแนนเพื่อ ทำอันดับ ขึ้นไปถ้าชนะขึ้นมานี่อันดับจะแซงเลเวอร์คูเซ่นขึ้นไปเป็นที่ 4นะครับชั่วคราวเพราะว่าเลเวอร์จะเล่นทีหลังเพิ่งจะเล่นฟุตบอลถ้วยยุโรปมานะครับสตุตการ์ดครับ มีโอกาส บุกไปเอาชนะด้วยผลต่าง1ประตู ด้วย คุณภาพนักเตะที่พร้อมกว่านะครับทีมของ มาตาเรโซถือว่ามีความมุ่งมั่นมีความพยายามจากที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นอดีตทีมที่เคย ยิ่งใหญ่มาก่อน1ประตูครับ สำหรับ ชนะ ด้วยผลต่างสำหรับสตุตการ์ดในการมาเยือนทำให้ เจ้าถิ่นอย่างชาลเก้ยัง ชนะไม่เป็นต่อไป 6 นัดติดต่อกันแล้ว นะครับ สำหรับทุกท่านนะครับสามารถติดตามข้อมูล ได้ทั้งช่องทาง Facebook นะครับรวมทั้ง YouTube แล้วก็ แอดไลน์ไปที่ได้นะครับที่ @tded90s tded90s รวมทั้งแนะนำให้ติดตามทางช่องทางเว็บไซต์ www.ball90.co เป็นเว็บไซต์ที่สามารถชมฟุตบอลสดๆได้จากทั่วโลก ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ